พื้นที่ ที่ลานม้าเขลาง สิ่งแรกคือ การดูแลแปลงหญ้า นะครับ แปลงหญ้า เมื่อหญ้ายาวขึ้นมา ก็ใช้เครื่องตัดหญ้า ตัดนะครับ เครื่องตัดหญ้าตัด อันนี้เป็นงานที่น่าจะถือว่าง่ายที่สุด นะครับ ถัดมาก็คือการดูแล พื้นที่แปลงปล่อยม้าเมื่อก่อนก็มีหญ้าสวยๆเหมือนกับแปลงหญ้าอย่างนั้นนะครับ แต่พอเลี้ยงม้าในนี้ม้ากินหญ้าหมดเหลือแต่วัชพืช ที่ม้าไม่กินนะครับ วัชพืชพวกนี้มีตั้งแต่ต้นเล็กๆเตี้ยๆจนถึงต้นใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1นิ้วนะครับ ประมาณ1นิ้วสูงท่วมหัว ในส่วนนี้ ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางต่ำกว่า1นิ้ว ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ ใช้เครื่องตัดหญ้าแล้วใช้ใบมีดปกติตัดได้ แต่ถ้าประมาณ1นิ้ว เวลาตัด นะครับ ใบมีดจะสะท้าน ซึ่งชาลีเห็นว่าน่าจะเป็นอันตราย แล้วสิ่งที่ยากอีกอย่างหนึ่งก็คือ นะครับต้นไม้ใหญ่ นะครับ ต้นไม้ใหญ่ที่เส้นผ่าศูนย์กลาง เลย1นิ้วนะครับ จนถึงโตประมาณ เท่ากับแขนนะครับ สิ่งแรกที่ใช้ ก็คือใช้เลื่อยมือธรรมดา ใช้เลื่อยมือทำงานได้นะครับทำงานได้แต่ว่ากินแรงมากเหนื่อยมาก ถัดมาที่ใช้นะครับสำหรับต้นไม้ที่ค่อนข้างจะใหญ่ คือใช้เลื่อยยนต์ เลื่อยยนต์ทำงานได้ดีมาก แต่ว่า เลื่อยยนต์เครื่องนี้ นะครับ ติดติดดับดับเดี๋ยวก็สตาร์ทติดสตาร์ทดับ ก็เลยเลิกใช้หันมาใช้ เลื่อย คล้ายๆเลื่อยยนต์นะครับ เป็นเลื่อยโซ่เหมือนกัน แต่ว่าใช้มอเตอร์ไฟฟ้า แรกๆก็ดูเหมือนว่าดี แต่ใช้งานได้ไม่ถึงเดือน นะครับ แปรงถ่านหมด ไปแล้ว2ครั้ง นะครับ ก็เลยคิดว่ามีวิธีอื่นอีกไหม ไปเจอ ใน ขายออนไลน์นะครับ มีจาน คล้ายๆจานเลื่อยวงเดือน นะครับ ปลายเลื่อยเป็นคาร์ไบทิปหมายถึงว่า เป็นโลหะแข็งๆอะครับ โลหะชั้นดี ราคาประมาณอันละ100 บาทเอง ชาลีเลยลองซื้อมาเอามาติดกับ เครื่องตัดหญ้านะครับ แล้วเมื่อเช้านี้ทดลองตัดนะครับ อันนี้คือต้นไม้ ที่คนงาน และลูกศิษย์ของชาลี ตัดไว้ให้ แต่ว่าไม่ได้ซอย นะครับ วันนี้ชาลีลองเอา เอาเครื่องตัดหญ้าติดกับใบเลื่อยนะครับใบเลื่อย ปรากฏว่าทำงานได้เร็วมากครับดูนะครับตัดแป๊บเดียว ไม่เสียค่าใช้จ่ายแทนที่จะต้องไป ซ่อมเครื่อง เลื่อยยนต์ซ่อม เลื่อยไฟฟ้านะครับ ไปซื้อ ใบเลื่อยมาติดกับ เครื่องตัดหญ้าทำงานได้เร็วนะครับทำงานได้เร็วแล้วค่าใช้จ่ายถูกมากครับใบเลื่อย ราคาประมาณร้อยกว่าบาทนิดๆเอง นะครับเมื่อกี้ทำงานไป ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ กิ่งต้นไม้ที่ล้มไว้ ตัดเกลี้ยงเรียบร้อยขนไปกองไว้เสร็จเรียบร้อย นะครับทำงานไม่ถึงชั่วโมงเองครับ ยังเหลืออีกส่วนหนึ่ง ยังเหลืออีกส่วนที่ไม่เกะกะนะครับเอาไว้วันต่อไปค่อยมาทำ เสร็จแล้ว ชาลีเห็นว่า ใช้ใบเลื่อยตัด กิ่งไม้ได้ดีละกิ่งไม้นอนเลยลองมาตัดดูว่าถ้าเป็นกิ่งตั้งนะครับคือโคนต้นไผ่ตัดได้ดีไหม เอาลองมาตัดดูนะครับทำงานประมาณ15นาทีเองครับ ทำงานได้ดีเรียบร้อยมากสรุปแล้ว ใบ คาร์ไบทิปทำงานดีมากแล้วก็ถูกมากด้วยครับ